การให้บริการสาธารณสุขนั้นถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญต่อรากฐานคุณภาพชีวิตที่ดีและกลไกความมั่นคงก้าวหน้าของประเทศไม่เว้นแม้แต่งานสาธารณสุขชุมชนเชิงรุกของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสตซึ่งถือเป็นหน่วยระดับต้นที่มีความใกล้ชิดกับชุมชนมากที่สุด ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาการดูแลส่งเสริมสุขภาพของผู้คนในชุมชนของรพสตทำผ่านเครือข่ายอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสมเป็นไปในลักษณะของหัวใจจิตอาสาออกเยี่ยมพร้อมทั้งรวบรวมบันทึกข้อมูลด้านสุขภาพของชาวชุมชนที่อยู่ในความรับผิดชอบกลับสู่รพสตเพื่อการดูแลขั้นพื้นฐานและเฝ้าระวังติดตามโรคระบาดในพื้นที่ดังนั้นจะดีแค่ไหนครับหากวันนี้เรามีเทคโนโลยีที่มีศักยภาพเข้ามาช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้การเข้าถึงข้อมูลถูกต้องแม่นยำสะดวกรวดเร็วและทันต่อสถานการณ์ AIS ในฐานะผู้ให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือพัฒนาสังคมและชุมชนเพื่อให้คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนจึงขอมีส่วนร่วมในการนำเทคโนโลยีสื่อสารที่เหมาะกับโลกยุคดิจิทัลมาอำนวยความสะดวกและเสริมประสิทธิภาพให้กับการทำงานของอสมและรพสตอย่างแอปพลิเคชันอสมออนไลน์จะเป็นยังไงนั้นเราไปชมกันเลยครับ
การเป็นจิตอาสาของอสมลำดับต้นๆเลยก็ต้องมีจิตใจที่รักเสียสละ และอีกอย่างเราต้องรู้ด้วยว่าในละแวกของเรานี้มีผู้ติดเตียงกี่คน มีสูงอายุที่เป็นโรคเรื้อรังกี่คน เราต้องสำรวจอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ต้องดูแลเขาอยู่เรื่อยๆ
เรื่องแอปพลิเคชันที่เข้ามาช่วยเราได้เยอะเลย เช่น เกิดโรคระบาดขึ้นในหมู่บ้านของเรา เช่นไข้เลือดออกอย่างนี้ครับ ผมสามารถกดประวัติคนไข้ที่เขาป่วยที่ได้มาจากโรงพยาบาลมหาราชโรงพยาบาลเทพรัตน์เนี่ยให้อสมไปได้เลย เพราะฉะนั้นข้อมูลจะไม่ตกหล่น ผมก็เลยคิดว่าแอปพลิเคชันตัวนี้ครับเป็นเครื่องมือในเรื่องการสื่อสารที่ช่วยให้อสมทำงานร่วมกับรพสตเทศบาลท้องถิ่นแล้วก็ชุมชนได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น แล้วก็เสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด
คุณผู้ชมคงได้เห็นกันแล้วนะครับว่าแอปพลิเคชันอสมออนไลน์นั้นคืออะไรและมีความสำคัญต่อการวางรากฐานคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนของสังคมไทยอย่างไรสัปดาห์หน้ามาติดตามกันต่อครับว่าแอปพลิเคชันนี้มีการทำงานอย่างไรและอะไรคือความตั้งใจของการพัฒนาแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาให้ AIS ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตของคุณให้ดีกว่าเดิมครับ